Vogue เนี่ยเป็น magazine ที่หมายถึงว่าเป็น number one จริงๆในเรื่องของแฟชั่น Say yes อย่างเดียวเลยค่ะคงเป็นโอกาสสำคัญแล้วก็โอกาสที่ดีที่ดีมากๆในชีวิตที่เข้ามา ตอนที่ใส่ครั้งแรกเนี่ยก็ว่าสวยแล้วนะแต่พอไปอยู่ใน Vogue เนี่ยแตกต่างไม่เหมือนใครมันไม่ธรรมดาค่ะ หมายถึงว่าใหม่มาวันนี้ as a model ซื้อมาให้พี่ๆที่เป็น professional เปลี่ยนใหม่เลย หมายว่าแฟชั่นสำหรับตัวใหม่คือความเป็นตัวของตัวเองของแต่ละคนแฟชั่นเนี่ยมันไม่มีคำว่าผิดคุณไม่สามารถชี้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดได้